มาครับแมตตามคาขอวันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆขอมานะครับว่าอยากดูแมต์สามเศร้าการใช้อาวุธนะครับประกอบไปด้วยทริปเอชครับแมนคายแลวก็สติงนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะรับบทเป็นตัวที่ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับนั่นก็คือแมนคายนะแล้วก็จะมีการดาวน์โหลดตัวละครมา1ตัวนั่นก็คือสติงนะครับเพราะว่าเกมภาคนี้มันไม่มีนะทริปเอชนี่เราเลือกใช้เป็นเวอร์ชั่นปี2014นะครับสติงเหมือนไม่เหมือนนี่อย่ามาโทษผมนะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวดาวน์โหลดนะครับโอ้โหยิ้มมาเลยโตรหลอน เอเป็นเจ้าของแชมป์ฮาร์ดคอร์ด้วยเหรอเนี่ยแหมรู้มี้ชิงแชมป์ด้วยก็ดีแต่ว่าไม่เป็นไรครับอ่ะเริ่มปล้ำเราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวจะลงเวทีเอาอยู่ๆก็ไปกระโดดทุกใครวะเนะี่ยลงเวทีเออมาจัดสรรอาวุธครับบันไดามาใช้ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่รู้แต่ว่าเอาขึ้นไปก่อน โต๊ะมาปล่อยให้เขาสู้กันไปครับเอาโต๊ะมากลางว่าตรงนี้มันต้องมีสักคนอะโดนแล้วก็ขังครับขังขึ้นไปโต๊ะอีมาเล็นใครวะโต๊ะอีโยนโอ้โหคุ ผมดันไปปิดไอ้ปิดหลายๆอย่างเลยอ่ะไม่ให้มันลกหน้าจอผมไม่ชอบแต่ว่าบางอย่างก็ต้องคลำเอาครับใช่ไม่ใชไ่ไม่รู้เอาโดนจับแบกครับซีเฟสแมนคายโดนดีดกระเชื่อเอาดีดทีเดียวซีเอสเอาเดี๋ยวๆเด้อโอ้โหหมดแต่เป็นเล่งกรรมการ กระแทกไว้ก่อนจามด้วยสองไม่ทันโดนต่อยเน้นๆสติงจับแบบฟาดกับบันไดเขาเล่นกันไปต่อครับเรายังยืนมืนอยู่ข้างล่างเออหลอดไฟก็มีนะหลอดไฟมาใช่ไหมตีอ้าวหลบได้ครับอีกทีนะ เอามัวแต่ไปทิ้งหลอดไฟเฮ้ยแอคชั่นโคตรช้ารีเวิร์สได้ครับจับม้วนเกมก็ไม่มีต้องดาวน์โหลดพี่มานะเนี่ยเหมือนจริงไม่เหมือนจริงไม่รู้แต่ว่าตอนนี้โคลสไลน์เอาลงไปทั้งคู่เลยเฮ้ยอ๋อโต๊ะพับแหมเกือบโต๊ะเกือบพังอื้มโคลสไลน์เสร็จทีไรเอสวน จับไปอาจกระโต๊ะเอากิ้งลงไปอีกฝั่งหนึ่งสติงตามครับอาจจะทำอะไรไม่ได้รีเวอร์ไดาจับเอาหน้าฟาสครับเฟสบัเตอร์อรฟาสตะบ,บันไดด้วยนะเมื่อกี้ไปเวียงทิ้งเรไปอีกรอบนึงเอา้าไปชนโต๊ะเล่นงานตามเวต,ตามครับ ตามเอาตามเราด้วยไม่ได้ตามสติงตีมาทำไมมาทำไมคนอยู่ใกล้ไม่ตามมาตามสติงฟื้นทิเบตยังไม่สนใจสติงวะ่ะอืมคุยอย่างใส่จามด้วยสองให้งานต่อเอาหน้าโขกกับพื้นสติง,ตง,ตง,ตงมายโยนเก้าอี้ใส่เฉย โอ้ยยังโดนเล่นงานอยู่งั้นเป็นหมอนวดเก่าหรือเปล่าวะเอ้าโดนุกดไม่ทันทีเบชมาป่างไว้ได้มา้ังมาเอ้ามัจะยืนงงโทษโทษโดนอวิบดีดอีกรอบนึงโอ้โหลูกกระเดือกแตก กดเลยยังโอ้อโดนเตะเอา้าอาจจะเพชรดีกรีครับเมื่อกี้ไม่ได้เราหนีก่อนข้างบนมีเดะอา้าวทิเบตเหมือนจะตกมาไม่ตกโตโตเอา้าเอา้เอาโอ้กําลังจะกลางโตโต,ตนี่ก็คุณภาพโคตรแย่ ตั้งโต๊ะแต่ละทีไม่เคยได้อาจจอมันซูเพ็กครับโดยสติงเราเอาโต๊ะมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่าเออให้มันได้มีประโยชน์อะไรบ้างเก้าอี้อ้าวสติงขึ้นมาทำไมเนาะขึ้นมาชนในเก้าอี้ล้มเลยอาไม่ใช่เก้าอี้ล้มดิเก้าอี้หลุดอ้าวโดนชาร์ p ช h เตอร์ครับ s c o เปียนเ e ดร็อก โดนโดนโดนเฮ้ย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 โอ้โหเกือบทีเวสมาขัดไว้เจอสติงเข่าเลยคุณพร้อมใจกันลงไปข้างล่างโชว์พลาดโขนงี่ดีกว่าตอนนี้แมงคู่อยู่ข้างล่างโอ้โหแมนคายขึ้นช้ามาก เล่นงานแขนกันอยู่รอจังหวะครับกระโดดทิ้งไปอ้าวโดนไม่เต็มเฮ้ยโอ้กันอะไจะขึ้นอ่ะดีวัวใจนี่ทิ้งขามีการยึกยักกันนิดหน่อยนะลืมคิวลืมคิวโอ้ขึ้นขึ้นโคตช้าอื้อหือเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ได้ลงนะกูจะขึ้น สติงขึ้นมาแล้วขึ้นมาทำอะไรเอาโยนมาไดครับไม่ได้ครับเอ้าอยัางวะเสียจังหวะโอ้ยโดนกระทืบแขนเฮ้ยฝืนตัวโคตรช้าลคานไปไหนพี่คานติดถังอะ่ะ เรามีไฟหรือยังวะมีไหมไฟจุดไฟได้ไหมย,ยังไม่ได้อ้าว TBS s บ y สเตอร์ละไม่ได้กูยังอยู่ตรงนี้อืมกระทืบอืมเ้าเล็งใครวะก็เล็ง TBS เนี่ยเมื่อกี้น่าจะเล็งสติงนะมาสติง d o u ลทีมกันดีกว่าเอ้าไม่ทัน TBS ไม่ยอมโดนศอกสติงไปศอก วิ่งเข้าไปเอ้าเดี๋ยวม,มีมียึกยักษ์นะแมนคายอธิเบสเล่นงานเพชรดิกรีครับแหมเรารอกันเรารอตรงนี้เดี๋ยวพี่ลูกเคยชนะอ่ะโกดเลยไม่ได้นี่มีอยู่ตรงนี้ตีเน้นเน้ลูกเคยยังลุกขึ้นสู้อยู่ลุกมันได้ เรามีไฟรีอยงังวะมีแล้วครับอ่าจุดไฟรอ,อไว้เลยไฟจะเป็นเหยื่ออ้าวสติงแตกครับอ่าที่ไปไปเวียงตกอ้าวโอ้โหแล้วมึงจะตกเลยแต่ว่าโอ้โหเสียดายอืมทิงขาอุตส่าห์จุดไฟไว้อุตส่าห์จุดไฟอ้าวเฮ้ย โต้โคตรโอ้โหโดนตีจนได้หลบได้จามด้วยสอกอฉีบเลยโคตรวุ่นวายกับโต๊ะอทิบสตามขึ้นมาจับแบกคับอะตอมนิกสติงสติงขึ้นมาอีกอโค้ชไลห,หน้าถะเลอกมาแล้วสติงเอาโดนเวี่ยงครับอาร์มแจ๊ค บิดแขนอีกโห uge, เล่นงานแขนทีเดสมาเฮ้ยแังคายลุกโอ้โหมืนขลังเท่าไรหร่ <Yellow noise> วะเนี่ยเอาเรากูไม่ได้ขึ้นบนันไดว่ะอ้าวสติงจะทำอะไรไม่ได้ครับอ้าวทีเวสเพชดดีกรีเฉยมาเรารอจังหวะนี้แหละอืมเพชดดีกรีครับแล้วกด จังหวะนี้กระโดดทุบเลยไม่ให้นับโอ้ยแล้วกูเจ็บเข่าเองเอา้าเราไปเล็งสติงลืมเปลี่ยนเอาโดนที่ไปใกดเฮ้ยสติงช่วยหน่อยยังครับยังทันเอาจามด้วยสองไม่ทันอีกอืมรีเวิร์สได้สติงมึงไปชักอยู่ข้างล่างอะไรวะเนี่ยมาเวียงไปเอา้าโดนสติงดีดีที โอ้โดนเล่นงานต่ออีกโต๊ะสรุปว่าโต๊ะยังไม่ได้ใช้โต๊ะยังไม่พังอะทำอะไรพี่ <is> เวียงเวียงไปไหนอีิเวสมาเอาชนเจนเจนเวชเ,เ,เวียงตกเวทีไหมไม่ตกครับ อธิบายจับลงมาข้างล่างเราเอาโต๊ะขึ้นมาข้างบนดีกว่าพยายามเล่นกับโต๊ะให้ได้อธิเบสตามขึ้นมาครับมาขอหน่อยแบ็กซูเพกเอาไม่ใช่อตอมิกว่ะชีบอื้อหือโตอะไรจะบอบบางขนาดนั้นมาจุดไฟได้ไหม ดยูงไม่ได้ครับโอ้ยโดนตีข้างหลังลืมมองอา้าวนี่มันลุมกันนี่ว่าวเวียงอาจสติงมาจับโยกขึ้นแบบเอา้าวแล้วกดเลยเฮ้ยเอายัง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 สติงมาแน่หน้าคอไปโอค,ครับ อา้าวมันมันไม่ไม่มีปุ่มให้รีเวิร์สว่ะทำอะไรอีกพี่อ่ะได้แล้วครับรีเวิร์สได้แล้วมาสมอลแพ็กเกจเลยเอ้าทิเบไม่ไม่ยอมมาอยู่ตรงนี้พอดีอบูด็อกใส่โต๊ะเลยเอออันนี้คือบังเอิญแล้วก็เข่าไม่โดนโดน,โดนต่อยต่อยอุ้ยโดนกระทุ้งอ้าวแต่เขาหันไปเล่นทีเบตว่ะใส่ถ้าไม่ตายเลยเรียบร้อยเฮ้ยแมนคาย รีบหายมืนหน่อยพี่เขากดกันแล้วแล้วกูมายืนมืนอะไรเนี่ยยังครับโอ้โหเอ้ากูมืนโคตรนานมาโดนเวียงอัดไปนี่ทีมสกัดได้จามด้วยอกอีกทีทีเวสมาเอาแล้วกูไม่เลงล่ะโอ้โหโดนเล่นงานเข่าอีกเฮ้ อาเกตมันเปลี่ยนมันเป็นเซมิออโตนี่โดนข่างเครื่องใส่ไม่ได้เอา้าทำไรของกูวะโดนจับซูเพล็กสติงมารอทิเบสอยู่ะกูลุกขึ้นมาละกูเล่นสติงไม่รอเลยแล้วกันสติงมาขอแมนดิสเบอร์คอหน่อยนี่จัดก,การล้วงล้วงคอหอยล้วงคอหอยได้ปะวะได้ไหมยอมไหม เรียบร้อยครับอ่าชนะจนได้ห้างกลางความมึนงงมาเราชนะนะครับแหมเกือบจะแพ้นะเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับจัดให้แล้วนะครับสำหรับแมตต์ตามคงขอ3าเศร้านะถ้าชอบกลิากดไลค์กด s u b สไครป์เพ่เป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับแล้วก็อยากดูแมตช์ไหนเนี่ยก็รีเควสกันเข้ามาได้นะถ้าผมจัดให้ได้เนี่ยมก็จะจัดให้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ